สาวงามพิจิตรนาพิชวนมอง
พิจิตรสื่อสร้างสรรค์สร้างสังคมสร้างชาติ ไม่พลาดทุกข่าวเด่นในจังหวัดพิจิตรรอบสัปดาห์ กับรายการชลวันเมืองงาม ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร
สวัสดียามเช้าค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ กับรายการข่าวเด่นประจำสัปดาห์ชาละวันเมืองงาม ผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร อำนวยการผลิตโดยคุณอัชนัทปรารถนารักษ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ สุดสัปดาห์แบบนี้ก่อนไปเคารพธงชาติครึ่งชั่วโมงก็มาเจอกันกับทีมงานสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร โดยน้องมุกพัชรินทร์กับพี่ยุวรรดานะคะ ก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานำข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ฟังเป็นประจำกับตรงนี้ค่ะ สำหรับช่วงใหม่นะคะ ช่วงผู้ว่าบอกกล่าว สัปดาห์นี้ท่านผู้ว่าไม่มาด้วยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเดือนละ2ครั้งนะคะ ที่คุณผู้ฟังจะได้พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ที่จะมาพูดคุยนำข้อมูลนโยบายข่าวสารต่างๆนะคะ มาพูดคุยกับคุณผู้ฟัง สำหรับ ใครที่สนใจจะติดตามรับฟังย้อนหลังนะคะ ก็จะมีเป็นเรื่องของพอดแคสต์นะคะ แปะลิงก์อยู่ที่หน้าเพจสนง.จุดประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร ก็สามารถไปรับฟังย้อนหลังกันได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันในส่วนของอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรเช่นเคยนะคะ มีการคาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ 28 ถึง 1 ธันวาคมนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งได้บางพื้นที่ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ยังคงมีกำลังแรง ทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงตลอดช่วง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะ สำหรับคำเตือนในช่วงวันที่ 27 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคมนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพด้วย เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลง ส่วนบริเวณภาคใต้ตอนล่างก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ 25 ถึง 27 พฤศจิกายนนะคะ ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย สำหรับชาวเรือและชาวประมงควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งตลอดช่วงค่ะ สำหรับ คำแนะนำ ในเรื่องของการทำการเกษตรนะคะ ในช่วงของอากาศหนาวเย็นแบบนี้นะคะ เกษตรกรควรให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย โดยสวมใส่เสื้อผ้าหนาๆรักษาสุขภาพให้แข็งแรง เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยด้วยนะคะ สำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์ ควรทำแผงกำบังลมหนาวและควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือน อย่าให้เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เพื่อป้องกันสัตว์เลี้ยงปรับตัวไม่ทันจนส่งผลให้อ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะ จากทางด้านของ กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ มาต่อกันที่ช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์นะคะ ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์แห่งความปลื้มปิติของพสกนิกรชาวพิจิตรเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าหลายๆกิจกรรมหลายๆข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แทบจะทุกกิจกรรมเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ทางด้านของนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้นำคณะนักเรียนทุนพระราชทานทุนการศึกษา พระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในโครงการทุนการศึกษาพระราชทานมทส.รุ่นที่ 12 ปีการศึกษา 2563 ของจังหวัดพิจิตรจำนวน 2 ราย เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อ รับพระราชทานทุนการศึกษาณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดากรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังได้ พระราชทานเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลพิจิตรเพื่อสู้ภัยโรคโควิด-19 ด้วยนะคะ โดยที่ห้องประชุมพระพิจิตรชั้น 4 อาคารอำนวยการและผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลพิจิตรค่ะ นายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้เป็นประธานในพิธีรับมอบเครื่องมือแพทย์พระราชทานนะคะ เครื่องช่วยหายใจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานให้นะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ประกอบการใช้งานที่มีประสิทธิภาพสูงจำนวน1เครื่อง ซึ่งตรงตามมาตรฐานช่วยให้การปฏิบัติงานของแพทย์นะคะ ในการช่วยเหลือชีวิตของผู้ป่วยโรคโควิด-19 ในจังหวัดพิจิตรเป็นไปด้วยความราบรื่นถึงแม้ว่าจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ยังคงเป็นพื้นที่สีขาวอยู่ ยังไม่มี การติดเชื้อสักเคสเดียวเลยนะคะ แต่ว่าในส่วนของการป้องกันก็ยังคงต้องดำเนินต่อไปนะคะสำหรับโรงพยาบาลพิจิตรก็เป็น1ใน 11 แห่งโรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะ ที่ได้รับพระราชทานยังความปลื้มปิติและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดไม่ได้ อีกทั้งก็ยังเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลพิจิตรอีกด้วยค่ะ และในวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีปิดการอบรมโครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์รุ่นที่ 5 พร้อมมอบประกาศนียบัตรให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 198 คนที่เรือนจำจังหวัดพิจิตรค่ะ และเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณ เสด็จมายังวัดบรรพตสุทธาราม อำเภอดงเจริญนะคะ จังหวัดพิจิตร ทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ และทรงยกฉัตรเหนือพระประธานประจำอุโบสถค่ะ ซึ่งพระครูสมุวัชระพัทธธรรมโมนะคะ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร พระเถรานุเถระ พระสหธรรมิก อธิบดีกรมการชุมชนกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมการบริจาคทุนทรัพย์ดำเนินการก่อสร้างอุโบสถขนาดกว้าง 10 เมตร ยาว 21 เมตร เพื่อใช้ในการประกอบสังฆกรรมของคณะสงฆ์ แล้วเสร็จเมื่อปี 2562 ภายในอุโบสถประดิษฐานพระประธานยิ้มรับฟ้าจำลองมาจากวัดระฆังโฆสิตาราม ขนาดหน้าตัก 108 นิ้ว ลงรักปิดทองคำแท้ ฐานชุกชี ลวดลาย ปูนปั้น ลงรักปิดทองคำแท้ ประดับกระจกสีค่ะ ทั้งนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประทานพระอนุญาตให้เชิญพระอักษรนามออบและพุทธศาสนสุภาษิตว่าสุขาสังคสะสามัคคี แปลว่าความพร้อมเพรียงของชนผู้อยู่รวมกันเป็นหมู่ ก่อให้เกิดความสุข ประดิษฐานที่หน้าบันอุโบสถทั้งสองด้าน พร้อมทั้งประทานพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุ บนยอดพระเกศพระประธานประจำอุโบสถด้วยค่ะ ซึ่งวัดบรรพตสุทธารามนะคะ เดิมชื่อวัดวังเรือน เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2560 พื้นที่วัดมีลักษณะเป็นเนินเขา มีปูชนียวัตถุที่สำคัญ เช่น รอยพระพุทธบาทจำลองตั้งอยู่บนยอดเขาวังเรือน พระพุทธรูปปูนปั้นหลวงพ่อขาว พระพุทธชินราชจำลอง และรูปเหมือนสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปัจจุบันมีพระครูพิสัยสุวรรณบรรพตเป็นเจ้าอาวาส และมีพระสงฆ์รวมถึงสามเณรจำพรรษาอยู่ 4 รูปค่ะ โอกาสนี้ได้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์ประธานจากโรงพยาบาลบางมูลนาก และโรงพยาบาลดงเจริญ ซึ่งโปรดให้ไปรักษาตรวจโรคต่างๆให้กับประชาชนในพื้นที่ มีผู้ไปขอรับบริการจำนวน 31 คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบทางเดินอาหาร และส่งเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จด้วยค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ ที่พสกนิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดพิจิตรพร้อมใจกันสวมเสื้อสีขาวเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติค่ะ ที่ศาลาสภาบริหารกิจการคณะสงฆ์วัดท่าหลวงพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร นายชูศักดิ์ชุนเกาะค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็ได้นำหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ประชาชนในจังหวัดพิจิตรที่พร้อมใจกันสวมเสื้อสีขาวนะคะ มาเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดินและปวงชนชาวไทยในโอกาสวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม โดยมีพระสงฆ์ 9 รูปสวดเจริญพุทธมนต์และนำเจริญจิตตภาวนาเป็นเวลา 9 นาที บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสงบแล้วก็เคร่งขรึมนะคะ ซึ่งเสาร์ที่ 21 ที่ผ่านมาก็เป็นเสาร์ที่ 3 แล้ว และในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเสาร์ที่ 4 ก็จะดำเนินการไปจนถึงวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคมนะคะ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันกษัตริย์และเพื่อความเป็นสิริมงคลของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าด้วยนะคะ ก็เริ่มจากกิจกรรมนี้มาตั้งแต่วันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็จะจัดไปจนถึงวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคมนะคะ ไปต่อกันที่ด้านการเกษตรกันบ้างนะคะ ทางด้านของ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์ค่ะ แม่ทัพภาคที่ 3 ก็เป็นประธานในพิธีเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิพระราชทาน ที่โครงการจัดทำแปลงนาข้าวเกษตรอินทรีย์ตำบลบ้านนาอำเภอวชิรบารมีนี่เองนะคะ โดยมีนายพยนต์อัศวพิชยนต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเข้าร่วม การเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิในครั้งนี้ด้วยนะคะ สำหรับความเป็นมาเป็นไปของโครงการนี้นะคะ ก็เกิดจากการ ที่กองทัพภาคที่ 3 นะคะ ร่วมกับกลุ่มบริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพได้ขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 จากมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ เพื่อมอบให้กับประชาชนในพื้นที่คลังน้ำมันพิจิตรนะคะ ที่จะ สนับสนุนให้มีการปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ทฤษฎีใหม่ ปลอดภัยจากสารเคมีนะคะ ในรอบการทำนาประจำปี 2563 ซึ่งมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 8 รายในพื้นที่กว่า 130 ไร่นะคะ ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจาก 5 เกวียนเป็น 36 เกวียน เนื่องจากเป็นพื้นที่ขาดแคลนน้ำนะคะ นอกจากนี้โครงการทหารพันธุ์ดีกองทัพภาคที่ 3 ก็ได้มีการถ่ายทอดความรู้ในการปลูกพืชผักแบบเกษตรปลอดภัยให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการอีกด้วยนะคะ ทางด้านของแม่ทัพภาคที่ 3 นะคะ ก็กล่าวด้วยว่าสิ่งที่รณรงค์ควบคู่กับเกษตรอินทรีย์ก็คือการไถกลบตอซังข้าวแทนการเผา เพื่อป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ซึ่งแม้ว่าปัจจุบันสถานการณ์ยังไม่น่ากังวลสักเท่าไหร่ แต่ว่า คาดว่าตั้งแต่เดือนหน้าสภาพอากาศน่าจะเริ่มเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะคะ ซึ่งกองทัพภาคที่ 3 ก็จะมีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันระดับภาคที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะ เพื่อบูรณาการหน่วยงานต่างๆในการขับเคลื่อนแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันต่อไปค่ะ ปิดท้ายสัปดาห์นี้นะคะ ด้วยกิจกรรมที่ผ่อนคลายน่ารักน่ารักนะคะ เพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำทีมโชว์ความเป็นเมืองแห่งความงามและความสุขนะคะ ตอนพิจิตรมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนผ่านรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือทาง NBT พิษณุโลกค่ะ ช่วงวันที่ 25 พฤศจิกายนนะคะ เวลา 9:15 น.ถึง 10 น.ค่ะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็นำเครือข่ายผู้สูงอายุ ผู้พิการเครือข่ายสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดพิจิตร จากทีมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิจิตรนะคะ พร้อมด้วยเครือข่ายโอท็อปจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตร โชว์จุดแข็งของจังหวัดพิจิตรในทุกมิติที่นำไปสู่การเป็นเมืองแห่งความงามและความสุขในคอนเซปต์พิจิตรมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ผ่านรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือทาง NBT พิษณุโลกนะคะ ซึ่งก็ออกอากาศทางทีวีดิจิตอลหมายเลข 11 และ Facebook Live ทางแฟนเพจ NBT พิษณุโลกด้วยนะคะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็มีการกล่าวในรายการนะคะ ว่าจังหวัดพิจิตรมีจุดเด่นที่เป็นจุดแข็งครอบคลุมทางด้านสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมประเพณี มีพื้นที่การเกษตรกว่า 2 ล้านไร่นะคะ มีความหลากหลายของพืชเศรษฐกิจสำคัญทั้งพืชไร่ไม้ผลนานาชนิด มีคุณภาพมาตรฐานการส่งออกสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับจังหวัดพิจิตรอย่างต่อเนื่อง รวมถึงเป็นเมืองสิ่งแวดล้อมดีอากาศบริสุทธิ์นะคะ เป็น1ใน 4 จังหวัดคุณธรรมต้นแบบของประเทศไทยที่มีเครือข่ายคุณธรรมช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ครอบคลุมทุกวัย หลากหลายอาชีพรวม 13 เครือข่าย ตั้งแต่เครือข่ายเด็กเยาวชน ภาคราชการ ภาคประชาชน ผู้พิการ ผู้สูงอายุ เครือข่ายเกษตรปลอดภัย เครือข่ายสตรีนะคะ ซึ่งทุกเครือข่ายก็มีการทำงานร่วมกัน แล้วก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องต่างๆ ให้ประชาชนสามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะ ในส่วนของสถานการณ์การติดเชื้อโรคโควิด-19 ภายในประเทศนะคะ ประเทศไทย ข้อมูลล่าสุดนะคะ ณ วันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ พบผู้ป่วยรายใหม่ 16 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 3,942 ราย หายป่วยแล้ว 3,788 รายค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ในช่วงของข่าวเด่นประจำสัปดาห์ พักสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายค่ะ
เรื่องปากท้อง เรื่องนโยบายรัฐบาล เรื่องที่ชาวบ้านได้ประโยชน์ ติดตามได้ในช่วง เรื่องนี้ต้องขยาย
กลับมาพบกันในช่วงเรื่องนี้ต้องขยายนะคะ ครม.อนุมัติโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจสู้ภัยโควิด-19 ค่ะ นายอนุชาบุรพาชัยศรีนะคะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่าที่ประชุมครม.มีมติรับทราบกรอบแนวคิดการจัดทำแผนงานหรือโครงการภายใต้แผนงาน หรือโครงการเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมตามบัญชีท้ายพระราชกำหนดพรก.กู้เงินรอบที่ 2 วงเงิน 152,000 ล้านบาทนะคะ ประกอบด้วย 4 โครงการหลักนะคะ ได้แก่ 1 กลุ่มแผนงานโครงการส่งเสริมการจ้างงานและพัฒนาทักษะอาชีพเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและวางฐานรากการพัฒนาในระยะต่อไป เช่น โครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชนของกระทรวงแรงงาน และกลุ่มโครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพ 2. กลุ่มแผนงานโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชนบนพื้นฐานของโอกาสและศักยภาพของท้องถิ่น เช่น โครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก 3. กลุ่มแผนงานโครงการส่งเสริมและกระตุ้นการบริโภคเพื่อฟื้นฟูตลาดและเศรษฐกิจในทุกระดับ เช่น โครงการคนละครึ่งค่ะ แล้วก็ 4. กลุ่มแผนงานโครงการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับการฟื้นตัวและพัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจ เช่น กลุ่มโครงการเพื่อพัฒนาและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำนะคะ เบื้องต้นคาดว่าจะช่วยสนับสนุน GDP ของประเทศไทย ให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละ 0.2 ในปี 2563 ช่วยรักษาการจ้างงานและเกิดการจ้างงานใหม่รวมกว่า 310,000 ราย ยกระดับทักษะแรงงานอาชีพเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและวางฐานราก การพัฒนาในระยะต่อไปได้กว่า 160,000 รายค่ะ เกษตรกรและผู้ประกอบการในระดับชุมชนทางภาคการผลิตและการบริการทั้ง 76 จังหวัด ได้รับการยกระดับประสิทธิภาพกระบวนการผลิตและบริการช่วยฟื้นฟูธุรกิจให้พร้อมรับกับสถานการณ์ที่จะเปลี่ยนไปภายหลังวิกฤตโควิด -19 นะคะ ประชาชนจำนวน 10 ล้านคนลดภาระค่าใช้จ่ายและสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการรายย่อยจำนวนอย่างน้อย 100,000 ร้านค้า เพิ่มเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า 60,000 ล้านบาท และพื้นที่ทำการเกษตร 96.4 ล้านไร่ จะมีการเก็บกักน้ำได้มากขึ้นด้วยการบริหารจัดการน้ำระบบชุมชนค่ะ นอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังมีมติเห็นชอบ 3 โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจสู้ภัยโควิด -19 ประกอบด้วยโครงการโอท็อปไทยสู้ภัยโควิด -19 โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยค่ะ กลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อประดับ 3-5 ดาวทั้ง 76 จังหวัด เป็นกิจกรรมจ้างเหมาดำเนินการจัดงานโอท็อปไทยสู้ภัยโควิด -19 เน้นให้บริการการท่องเที่ยวชุมชน สาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นและเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับชุมชนรวมทั้งเผยแพร่และประชาสัมพันธ์โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ทั่วประเทศ โดยพลิกวิกฤตโควิด -19 สู่การสร้างเศรษฐกิจจากสินค้าโอท็อปค่ะ โครงการที่ 2 พลิกวิกฤตโควิด -19 สู่การสร้างเศรษฐกิจจากโอท็อปสมุนไพรในชุมชนอย่างยั่งยืนนะคะ โดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข กลุ่มเป้าหมายคือเกษตรกรในพื้นที่ส่งเสริมสมุนไพรวนเกษตร 10 แห่งนะคะ โดยมีผู้ประกอบการโอท็อป 250 ราย วิสาหกิจชุมชนและประชาชน 2,500 คนค่ะ และโครงการที่ 3 สร้างงานสร้างอาชีพด้วยการนวดไทยในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขเช่นเดียวกันค่ะ โดยเปิดหลักสูตรอบรมนวดไทยเพื่อสุขภาพจำนวน 150 ชั่วโมง 20 รุ่น รุ่นละ 40 คน และหลักสูตรนวดเท้า 60 ชั่วโมง 5 รุ่น รุ่นละ 40 คน รวมแล้วประมาณ 1,000 คนค่ะ นี่ก็เป็น ข้อมูลนะคะในส่วน ช่วงของเรื่องนี้ต้องขยายที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้นะคะ เวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกานะคะ ใครอยู่ใกล้โซนที่ว่าการอำเภอบึงนารางนะคะ ก็สามารถที่จะไปร่วม บริจาคโลหิตนะคะ ให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตรนะคะ เพื่อเป็นการจัดหาโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะคะ เพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วยทั่วประเทศนะคะ ช่วยเหลือผู้ที่สูญเสียโลหิตจากอุบัติเหตุจากการผ่าตัด หรือผู้ที่มีอาการป่วยเช่น โรคมะเร็ง โรคโลหิตจาง โรคทาลัสซีเมีย หรือว่า โรคฮีโมฟิเลียเป็นต้นค่ะแล้วก็หลังจากการบริจาคโลหิตแล้วนะคะ ผู้บริจาคก็จะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นเป็นพิเศษ เพราะว่าเนื่องจากจะต้องใช้เวลา 1-2 วันกว่าปริมาณ ของเลือดจะค่อยๆกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ ก็มีข้อแนะนำนะคะ ให้ดื่มน้ำมากกว่าปกติเพื่อเพิ่มปริมาณของเหลวในร่างกาย หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องเสียเหงื่อในปริมาณมากๆ เช่น การทำซาวน่าหรือการออกกำลังกาย และงดการหิ้วของหนักๆในช่วง 24 ชั่วโมงหลังจากการบริจาคเลือดนะคะ ผู้ที่ต้องทำงานในที่ที่ต้องปีนป่ายในที่สูงหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรควรหยุดพักผ่อนอย่างน้อย 1 วันนะคะ รับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงและมีสารอาหารครบถ้วน แล้วก็รับประทานธาตุเหล็กที่ได้รับจากหน่วยบริจาคเลือดวันละ 1 เม็ดเพื่อป้องกันการขาดธาตุเหล็กติดต่อกันโดยรับประทานจนกว่าจะหมดค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ในทุกๆช่วงของรายการข่าวเด่นประจำสัปดาห์ชาละวันเมืองงามนะคะ ที่ นำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังเลยนะคะ ในทุกๆพื้นที่เลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆเครือข่ายวิทยุชาละวันเมืองงาม ทั้ง 20 กว่าสถานีด้วยนะคะ รวมไปถึงพี่ๆเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนนะคะ รวมไปถึง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ ที่ดูแลเสียงตามสายหอกระจายข่าวทั้ง 12 อำเภอเลยนะคะ ที่ทำการส่งต่อข้อมูลข่าวสารดีๆให้ถึงคุณผู้ฟังได้อย่างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เวลาหมดเวลาแล้วนะคะ ในวันศุกร์หน้ากลับมาพบกับพี่ยุยุวรรดาพานทองได้นะคะ เวลาเดิม 7:30 น.ถึงเวลา 8 น.ค่ะกับรายการข่าวเด่นชาละวันเมืองงามผลิตรายการโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรอำนวยการผลิตโดยคุณอัชนะปรารถนารักษ์ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะ กรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะสำหรับวันนี้น้องมุกพัชรินต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสกับกกต.ตอนการมีส่วนร่วมของประชาชน
กุ๊กไก่ ไปไหนมาหรอ หอบเอกสารอะไรเต็มไปหมดเนี่ย
ไปทำรายงานมาค่ะ เลยได้ความรู้เพิ่มว่า ประชาชนก็มีส่วนร่วมในการเลือกตั้งท้องถิ่นได้ ไม่ใช่แค่มีหน้าที่ไปเลือกตั้งแล้วก็จบนะคะ
อะไรยังไง ไหนเล่ามาสิ
เอาสรุปเลยละกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง หากพบว่ามีการทุจริตซื้อสิทธิ์ขายเสียง ก็แจ้งเหตุหรือเบาะแสไปยังกกต.เมื่อถึงเวลาเลือกตั้ง เราก็ไปใช้สิทธิ์เลือกผู้แทนท้องถิ่น แล้วยังสามารถไปร่วมสังเกตการณ์การทำหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้ พอเลือกตั้งเสร็จ เราก็มีส่วนร่วมในการตรวจสอบการทำงานของผู้แทนท้องถิ่น เช่น เข้าไปร่วมรับฟังการประชุมของสภาท้องถิ่น หรือร่วมเข้าชื่อเสนอร่างข้อบัญญัติ หรือแสดงความคิดเห็นต่อสภาท้องถิ่น เป็นต้นค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ไปร่วมกิจกรรมในทางสร้างสรรค์แบบเนี้ย เจ๊สนับสนุน
กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย
ขอเชิญร่วมเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีแห่งการแบ่งปันพอเพียงยั่งยืน ในงานเพื่อนพึ่งพาประจำปี 2563 ชมนิทรรศการผ่านมุมมอง 360 องศา ร่วมกิจกรรมการแบ่งปันบรรจุส่งต่อถุงยังชีพพระราชทาน การจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์จากร้านพึ่งพา ร้านพระบรมวงศานุวงศ์และโครงการส่วนพระองค์ รวมถึงร้านค้าอีกมากมายวันที่ 4-8 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ท่านยังสามารถเที่ยวชมงานพร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมการจัดงานแบบเสมือนจริง ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างวันที่ 4-13 ธันวาคม 2563 อีกด้วย
เพราะเราคือเพื่อนพึ่งพายามยาก